รู้หรือไม่ ถึงแม้ว่าฉลามจะไม่ใช่โปเกมอน แต่ว่าฉลามนั้นสามารถอีโวได้ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอีโวฉลามให้ทุกคนดูแล้วกันสัก 2 ตัวนะ เพราะผมรู้สึกว่า 2 ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลย นอกจากการอีโวมาเริ่มกันที่ตัวแรก Hammerhead Shark ตัวนี้จะมีเลือด 150 ขนาด 5 เมตร มันจะสามารถ EVO ได้ แต่ว่าให้ทุกคนดูแบบเร็วๆแป๊บหนึ่ง เร็วๆแบบด่วนจีเลย อันนี้จะเป็นฉลามหัวค้อน ซึ่งก็ธรรมดาธรรมดา กินระเบิดได้ไหมกินไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่ากด boost ปรับเข้าให้เวลาที่ว่ายน้ำเนี่ยก็จะเร็วขึ้นแล้วก็มีฟองอากาศ กระจอกอะกระจอกเกิน เหมือนว่าจะเอาเดี๋ยวแพ้อุงอุงเหรอ <laughs> กระจอกเกินไปแล้วนะ กินอุงอุงไป เหมือนว่าจะกินแมงกะพรุนไม่ได้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ดูดิ ตัวม่วงเลย มันกระจอกเกินผมเลยไม่อยากจะเสียเวลาเยอะ มาพัฒนาร่าง 40,000 จะมี ability Super Hammer แล้วก็ Ghost Pet อ๋อโอเคดีนะแบบมีคำอธิบาย เป็นความสามารถตัวทองอะ่ะ ตอนที่แบบกินเยอะๆแล้วมันจะมีความสามารถนี้ มันจะเป็นออร่าที่แบบอยู่รอบตัวฉลามทำให้แบบมีพลังในการทุบหิน แล้วก็อีก skill หนึ่ง Ultimate Ability จะมีวิญญาณ 3 อันของฉลามเนี่ย ที่ช่วยล่าเหยื่อ มาล่วงน้ำแล้ว แล้วยังไง อ๋อ ต้องกดเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เห็นจะติดอะไรเลยอ่ะตอนนี้จะกินแมงกะพรุนได้แล้ว อ๋อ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 ต้องกินแบบอาหารเพื่อแบบทำให้เกตถ้าไม่ตายเนี่ยติดส่วนการตื่นทองรอแป๊บหนึ่งในการจะตื่นตัวร่างทองคำเนี่ย มันจะต้องตื่นตอนเช้าๆ บอกเลยผงาดคำโลก ไม่มีใครสามารถเอาผมลงตอนเช้าได้ เพราะว่าผมนั้นตื่นตัว <laughs> ไม่ใช่เด้ฉลามพูดถึงฉลาม เพราะฉลามนะมันตื่นตัวตอนเช้า เกตตื่นทองเนี่ยดูที่ด้านล่าง ถ้าไม่ตายมาแล้วนะ เดี๋ยวนะผมหา เอ้า กูเข้ามาตบบอสเหรอวะว่ายน้ำมามั่วๆ เอ้า เกตถ้าไม่ตายก็หายไป โอ้ my god โอ้ย บอสเหรอ ก็มาเด้ก็มาเด้ ก็มาเด้สู้ไม่ได้ หนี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 สู้ไม่ได้หรอก ใช่ใช่ใช่ผมน่าจะมาตบบอสอะเป็นบอสปู เจอเรือดำน้ำ ใช้ท่าไม่ตายเลย แล้วยังไง ตาย <laughs> ใช้ท่าไม่ตายก็ตายเองซะ สู้มันไม่ได้อะแล้ววิญญาณที่แบบโผล่ไปก็หายไปแล้ว วิญญาณมันไม่ได้เอาไว้โจมตีศัตรูเว้ยกินแมงกะพรุนไปแง่มแง่ม แง่มแง่ม แง่มแง่มหินจ๋าอยู่ตรงไหนระเบิด คืนชีพมา โอ้ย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  กระจอกจังวะ เอาใช้ท่าไม่ตายใหม่ ปล่อยวิญญาณไป3ดวงแล้ว กินกินกินมนุษย์ โอเค แล้ววิญญาณ3ดวงของผมนี่คือมันช่วยล่าเหยื่อจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเป็นท่าไม่ตายที่อ่อนจังเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว เรียบร้อยดอกเดียวเท่านั้นก็มาดิก็มาดิครับผมเงียบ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 ปล่อยท่าไม่ตายไปดูที่เกตหลอดเลือด มีช่วยกินใช่ไหมใช่ใช่ใช่สังเกตเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลยเต็มเลยจัดว่าดีขวดขวดขวดตอนนี้หาหินอยู่ โอ้โอ้โอ้นึกว่าจะแพ้ เมื่อกี้แบบเห็นมันตัวใหญ่ๆเฮ้ยงำ เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรโยสู้ไม่ได้โอ้โหโดนลุมคืนชีพได้เว้ย โอ้ยจะตื่นทองแล้วอีกนิดเดียวแล้วไหนว่าหินเรียบร้อยโอ้โหนี่ไงตุ้มโอ้ยทุบหินไหนก็ได้เหรอ ไม่น่าใช่น่าจะเป็นหินก้อนยักษ์โอ้โหยังเถื่อนสุดยอดจริงๆปล่อยวิญญาณ โอเค เสียอย่างเดียวคือสู้เรือดำน้ำได้นี่หว่า เอาเร็วโอ้ยโอ้ยตายเลย Tiger Shark ชื่อทางวิทยาศาสตร์กาเรโอเซโดคูเวียฉลามเสือตัวนี้จะมีเลือดอยู่ที่175 ขนาด 6.5 เมตร กินปลาปักเป้าแล้วก็ปลา อะไรวะ ให้ดูกันแบบกากๆก่อนหนึ่งทีถึงแม้ว่าผมน่ะจะกากตลอดเวลาแต่ว่าไอ้ปลาฉลามเสือตัวนี้น่ะกากกว่าผมอย่างแน่นอนถ้าผมเจอกับมันในทะเลนะผมชนะมันได้เว้ยหยอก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 โดนมันจับแดกสิไม่ว่าเอ๊ะแต่เห็นเขาบอกว่าฉลามมันแบบมีอัตราการทำร้ายคนน้อยกว่าแบบพวกฮิปโปอีกนะ ไอเผ่าพันธุ์เดียวกับหมูเด้งอ่ะ อันนั้นทำร้ายคนเยอะกว่าอีก แต่ว่ามันเป็นฮิปโปคนละสายพันธุ์ใช่ไหมฮิปโปแคระกับฮิปโป เอ๊ะฮิปโปหรือแรดวะที่ทำร้ายคนเยอะเนี่ยอ่ะไปฉลามเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนเนี่ยไม่เยอะเท่าฮิปโปจระเข้งูอะไรประมาณเนี้ยฆ่าชีวิตคนมากกว่าเว้ยแต่ว่าผมคิดอีกแบบหนึ่งนะเพราะคนส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ในทะเลหรือเปล่าวะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยโดนฉลามจู่โจมเปลี่ยนร่างเรียบร้อยมีเลือดอยู่ที่330ขนาด8เมตรจะมี boost ability เลยก็คือแบบมันจะแบบอ้าปากตะโกนด้วยทำให้แบบศัตรูเนี่ยเป็นอัมพาตเป็น skill ที่ได้จากการกด boost ส่วน skill สีม่วงก็เป็น ultimate skill ตะโกนเถื่อนกว่าลงมาเรียบร้อย มันคือฉลามเสือของจริงเลยกลัวคนเล่นเกมไม่รู้หรือไงวะเอาลายเสือใส่มาเลย เสือของแท้และแน่นอนจะกด boost แล้วนะดู ว้าวเมื่อกี้เหรอ พอกด boost แล้วก็มันจะแบบเป็นการตะโกนฟึบฟึบเมา ถามว่ามีประโยชน์ไหมตอบเลยว่าไม่ คือยังไงถ้าผมไล่ตามศัตรูใช่ไหมมันก็ต้องแบบได้กินอยู่แล้วปะ คือยังไงศัตรูมันก็หนีไม่รอดอ่ะแดกคนแม่งเลยเนี่ยนุ่มๆเนียนๆเนี่ยบอกเลยเราเนี่ยชอบเลีย โอเค เจอดาวด้วยเหรอ เอาไหนวะดาว มีไหมดาวไม่เห็นจะมีตาฝาดไปเหรอเฮ้ยชึบ อยากจะลอง stun ดู มีดาวเนี่ยดาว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 เต็มไปหมดเลยแล้ว ultimate skill ผมจะได้ตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นจะมีปุ่มให้กดใช้เลย Ultimate Ability มันไม่เห็นมีปุ่มให้กดใช้เลยอะหรือว่ามันจะได้มาจากตอนที่แบบตื่นทองไม่รู้นะ ศัตรูโดน stun นะคือถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูตัวเล็กเนี่ยการ stun เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่ายังไงมันก็โดนกินอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบศัตรูตึงๆเงี้ยอะการ stun ก็จะแบบเริ่มมีประโยชน์แล้วเพราะศัตรูตัวตึงๆผมจะฆ่ามันในดอกเดียวไม่ได้อยู่แล้วไง การ stun มันก็เลยมีประโยชน์ อ๋อมีดาวมีดาวมีดาวไอ้ที่มีดาวขึ้นอ่ะก็คือแบบเป็นการ stun ที่เถื่อนขึ้นแล้วแหละน่าจะอย่างนั้นแหละมั้ง ส่วนเงื่อนไขก็คือแบบกด boost ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองดูแบบการตื่นทองดูซิรู้สึกแบบไม่ค่อยตื่นทองเลย เดี๋ยวไปหาผู้ช่วยก่อน King Baby จะบวกทอง 50% แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะช่วยในเรื่องการตื่นทองหรือเปล่าแต่บวกทองเยอะขึ้นอ่ะแน่นอนใช่เลยอันนี้แหละใช่เลยต้องเป็นอันนี้ใช่เหรอ ไม่ใช่อันนี้มันแค่บวกเวลา ก็คือแบบตื่นทองนานขึ้น 2.5 วิอ่ะใส่มาก็ได้มีบูทด้วย 15% จัดมามันตื่นทองไหมเนี่ย โอ้ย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 เห็นว่าดาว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 เพียบเลยน่าจะเป็นแบบ ultimate skill no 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 หรือเปล่าศัตรูที่แบบอยู่ข้างๆคือโดน stun หมดเลยไม่จำเป็นจะต้องแบบอยู่ด้านหน้าเว้ยด้านข้างก็โดน stun มันไม่ตื่นทองเลยอะตัวเนี้ยไม่ไหวแล้วนะแบบเนี้ยว้าวลอยขึ้นไปเลยจ้า ได้แค่นี้เองเหรอ หมับเขาให้ ว้าวว้าวหมับโอ้ยจมูกบุบหมดเลย ชึบขึ้นมาแดกคนไปคือตื่นทองยากมากดูดิเกตทับไม่ขึ้นน่ะโอ้ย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 นึกว่าจะสู้ไม่ได้ ลองดูได้นะจ๊ะ stun ไปดีเห็นหรือเปล่า stun นิดเดียวเองโอ้ยเจอเรือดำน้ำเอาบล่าโอ้ยอย่างเถื่อนพุ่งจิ้มอย่างแรง stun ไปทำให้แบบศัตรูหนีไม่ได้เว้ยเหมือนว่าจะเจอตัวใหญ่เห็นแวบๆอยู่แถวนี้ ไปไหนแล้วนี่ไงเราสู้ไม่ได้เว้ยคืนชีพแล้วหนีไปสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โดนมันกัดดอกเดียวคือตายเลยเจอแล้วเจอแล้วไอ้ม่วงโดน stun ไปเด้ ว่ายน้ำหนีมันก็โดน stun นะ mega kill เป็นการ stun area โดนหมดเลยอ่ะดูดิ ดาวขึ้นแบบวิบวับเต็มไปหมดเฮ้ยกระเบนกระเบนกระเบน stun เรียบร้อยโดน stun แล้วจับแดกหมดอ่ะ จิ้ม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 คน เอ้ยทำไมกินไม่ได้เรียบร้อยกงแตกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ตื่นทองแล้วพุ่งไปหนึ่งทีแล้วจิ้มลงด้านข้างฮัลโหลคือผมเล่นมานานมากอ่ะจะ10 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้แบบตื่นทองสักครั้งเลยตื่นทองสิตื่นทองแล้วนะแล้วก็กดพุ่งฟืบ ปึ๊บไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างเลยวะถ้าไม่ตายแบบไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตื่นทองเว้ย Ultimate Skill เนี่ยมันมาพร้อมกับ Boost Skill นั่นแหละถ้าผมเข้าใจอะไรผิดพลาดไปก็แก้ไขได้นะทุกคน หรือว่าต้องไปตบบอส เกตมันถึงจะพุ่งอ่ะไปลองตบบอสดูคือเกมนี้มีบอสตัวเดียวเหรอ ใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์บอกผมทีว่ามันมีบอสกี่ตัวแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างทำยังไงถึงจะเจอมันเท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้ก็คือมีแค่บอสปูโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ